ใครไปส่ง
หมายถึงว่าเอาปุ๋ยไปหว่าน1 ไร่แล้วก็ข้าวเนื้อ
เจ้าอะล่ะ มัน
100
ให้พี่ย่างไปเอาไอ้เปรี้ยววะ
เออเข้าไปเอาเพื่อก็ได้
ฮะ
เอออย่างนั้นก็ได้ ใช้รถส่วนกลางนั่นแหละดีแล้ว พาแมวไปด้วยเอ้า พาแมวไปเรียนด้วยมันวุดวือวุดวือมากเลยนะ
เออ ไปเอาไปเลี้ยงที่โรงเรียนด้วยเขาจะอนุญาตหรือเปล่า
เขาอนุญาต
ฮะ
เขาอนุญาตอยู่แล้วเขาไม่ห้ามหรอกเลี้ยงแมวอ่ะ
โอ้แมวก็วิ่งตามแล้ว ใครเลี้ยงนั่นตีลังกา เนี่ยเขาอยู่นี่เลยแมว
เออตีลังกาโชว์อีกอ้าว
โอ้ยเขางอนหมิวเขางอนหมิว หมิวใส่ข้าวให้เขากินยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วนะเขางอนดูเขาเรียกร้องความสนใจนะ เออเอาอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
มานี่สิเข้าไปหาแล้วมันมุด
น่าเห็นไหมนะงอนแล้วนะ เข้าใจทำเนาะแมวเนี่ย สวัสดีพี่ดวงใจด้วยจ้าดวงใจกับ
นึกถึงการบ้านที่ต้องทำเนาะ
ก็ปรับแผนใหม่เหมือนเดิมนะฮะ
จ้า
ให้ นักเรียนนะฮะ ไปก่อนนะครับ
เพราะว่า7 โมงแล้ว
เพราะว่าป้าก็ต้องรอมืดเนาะคุณผู้ชมนะฮะ
ไปแล้ว
<coughs>
นะเพราะน้องน้ำมนต์เนี่ยซักช้าไม่ได้นะ เพราะว่าเขา ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าน้องน้ำมนต์เขาเป๊ะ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 นะ คุณพี่บอยสวัสดีจ้า
ลุงเต่าบอกว่า ลุงเต่าบอกว่า รอเลย
โอ้ยรอเลยพลขับ
ไปจ้างตัดผมมาจากตาใดเนี่ย ฮะ ฮะ
ว่าจะผิดจ้างมือตัดผม
แจเอ้านี่เอาเลยเดี๋ยวพี่คนจ้างอยู่บ่
กุญแจรถ
แจรถค่ะค่ะถือกล้องค่ะเหรอ
เออ
นิด
แต่ว่ากันสิครับ
นอกพื้นที่จ้างได้เลยนะ
เหรอ
เขารับพิเศษ บ่าวมืด
แล้วส้มเขาหงอยู่ส้มเขาหงป้าอนุญาตใช่ไหม
รับพิเศษบอกได้
นี่เหรอเมื่อคืนพอดีอยู่
อ้าว ป้าเขาไม่ว่าเขาจะได้มีรายได้
ไม่ทำตัวนี้พร้อมแล้วก็มันว่างก็ไปสิเมื่อนึง
เออ ใช่ถ้าเขาว่างเลยเขา
อะไรเนี่ย
ไปรับ
ก็ไป
งานนอกพื้นที่นะ
บอกเขา
อ๋อได้
คือป่ามืดน้ะ
ได ก็ให้เขาหาตังค์แน่
ถ้าพื้นที่ก็ของ FC อ่ะ
ของ FC ไปได้ไม่เป็นไร
เออของ FC ให้ก็ได้แหละ
ย่า
เออว่างๆก็ช่วยกันตรงนี้ก็แค่
ย่าแมวข้าวผัด
ของ
นั้นแหละ
ใส่กล่องเหรอ
FC ก็
จะกินข้าวเหนียวบ่
แค่ว่าข้าวไม่สุก
มัน
อาหารใหม่คนอาหาร
พอติดน้อยไปนะค่อย
กินแล้ว
พันแต่เราก็ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
อ๋อ แอดแอนไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปค่ะนี่ไม่ได้ไปจ้าดูแลพื้นที่
ก็อาจจะแบบว่า
น้ำอยู่รถตู้ได้ยี่บอกพ่อเดี๋ยวเอาน้ำมา
จ้า มีย่าไปมีน้องนิดไปเป็นเพื่อนป้า
ได้
จ้า อืม เพราะว่าวันนี้ทีมพี่ๆเลี้ยงวัวอยากจะไปตัดหญ้า
พาพายเปรี้ยวถ่ายคลิปไทยกับโอมด้วยนะ
มีภารกิจ อืม
หาหลบมุมกล้องเสือที่หาหลบมุมกล้อง
วันนี้เรามีภารกิจเยอะอยู่นะวันนี้
มันก็ไม่ได้มันก็บอกป้าเมื่อวานนี้ค่อยรับ
ไปจับปลาหลับ
ค่อยรับ
นึกว่าผีหลอกไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้เรา
คุณ
ยังว่า
ก็ห่วง
พี่ผัดไทยกุ้งสดด้วยค่ะนอนหลับฝันดีนะพี่ขอบคุณมาก
อยู่ว่าเธอไม่ออกมาค่อยรับมันวะ ขยับเป็นตื่นนั่นแหละนอนเป็นหลับ
ขยับเป็น
ก็บอกว่า
ขยับเป็นตื่น
ตื่น
คลิปนี้ไม่อยากไปหาไปกับเสือไปกับ
ค่ะพี่ดวงใจ
ทุกคนที่นั่นก็มีแหละคลิปอ่ะยาชีลงตลอดใช่ไหมล่ะ
เอ
แต่ที่เดินเก่งมากเลย
อย่าแบบโหสุดยอดเลยตั้งแต่อันนี้มา
มาแล้ว
โอ้โหเดินแบบ
มาแล้ว ไม่สบายใจไงไปถ่ายแล้วมันสบายใจไง
เออ อ่ะแกสบายใจ อ่ะมาแล้ว
ไปที่บ้าน
คนขับ
บ้านเลยไม่ทันแล้ว
นะนี่นะคะ FC
ช้าเสือยิ่งช้าค่อย ไปแล้ว
อืม
ผ่าตัดมาแล้วเป็นอันนี้เลย
มันเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะตัดมา
อ้าว
ขยันขึ้นมันไม่กลัว
ขึ้นรถ
รถมีความมั่นใจไงว่าเราไม่มีอะไรเจ็บป่วยแล้วก็เลยแบบ
เออ
ใช่ค่ะถูกถูกถูก
ทำอะไรก็สบายใจ
อืม
ถูกแล้ว
เอาน้ำไปนำเอาพี่
อ่ะ
แม่ก็ได้แบบ
ป้าแบบนี้
ไป
ป้าย่า
เอานิดแล้วนี่ก็ขึ้นแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
อะไรน้ำมีในรถอ่ะ
จ้า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงบุญรอดนะ
เอาข้าวผัด เอาข้าวผัดให้ลูก
น้ำหนึ่งมีหรือยังบนรถน่ะแพ็คหนึ่ง
แล้วมีแล้วเรามีสองอัน
แพ็คเอาน้ำแพ็คไปไหม
ไอ้คือน้ำใน
เอาแพ็คไปดีกว่า
สวัสดีนะคะ
รถนี้
ไปแล้วนะคะ
เออเอามีอยู่โอเคค่ะเดินทางจ้าปลอดภัยจ้า
เออนี่เกิด นี่ก็ได้แต่เด็กที่คนเอาไปแล้วเขาก็นี่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เอาไปขายของ
อืม
ฝากไว้ตรงนี้แหละ
ไว้นี่ก็ได้ไม่เป็นไรไว้นี่แหละ
ก็เราไม่ได้ถ่าย
อืม
สวัสดี FC ช่องพี่แอนนะคะ
ไม่เอาห้าวดอกป้า
จ้า
แล้วก็พี่ดวงใจค่ะเดี๋ยวนี้จะ
ในบ้านนี่แหละที่อยู่
จ้า
บอกให้นะคะ
ป้าในบ้าน
พี่ดวงใจ
ป้าในบ้านฝากรถด้วยนะ
จ้า จ้า
ป้าในบ้าน
อ่านอ่า
จ้าจ้าฝนตก
คู่หูฝากอะไรกันแล้วคู่หูเนี่ย
ขี่ไปรถ
นะ
ภาษากัน
วันนี้ก็ป้าก็ฝากงานไว้ด้วยเนาะ
น้องไง ฝากรถ
นะคะจ้ะยาชีก็ฝากวัว วันนี้เรามีหลายฝากนะวันนี้
ฝากวัวด้วย
<laughs> อ้าว อย่าลืมปิดประตูด้วยเด้อ
เอาไม่เป็นไรก็ปิดให้นั่งเฉย
นั่งเฉยๆ
บริการบริการอ่ะ
บริการ
บริการพงสุดาหน่อยไปครั้งแรก นะวันนี้มีแต่คนไปครั้งแรกนะเนี่ย
เออ
พงสุดาไปครั้งแรกนิตยาครั้งแรก
เขาบอกว่าไปแวะซื้อยาเม็ดเหลืองเซเว่นเขาว่างี้
ใช่
อะไรนะ
ยาเม็ดเหลืองเซเว่น
อ๋อยาแก้เมารถอ่ะ
เออ
<laughs> ต้องจอดเซเว่นซื้อยาเม็ดเหลืองก่อนนะพงสุดา
เออ
ใบบุญออกเดินทางมุ่งหน้านครพนม
ฝากเยี่ยมลุงด้วยจ้าจ้าป้าก็คงจะบอกนะคะ
FC ก็กระโดดขึ้นรถไปเลยครับเนี่ยยังว่างเยอะเลย
กระโดดขึ้นรถไปเลย
ไม่มืดบอกทุกคนมืดบอกทุกครั้งที่ไปกับค่อยเมื่อวานนี้มืดบอกว่า
ฮะ อ่า
อืม
ป้าเข้าไปปุ๊บป้าก็จะบอกว่ามีใครมาใครมาใครมา
ใช่
อืม
แกก็จะบอก
จะบอกลุงอยู่
FC ไม่ต้องห่วงว่าป้าจะไม่ฝากถึงคิดถึงใคร FC
ไป
เดินทางปลอดภัยอ่ะ
แล้วเราก็ค่อยลง
สวัสดี ค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะเราก็มาร่วมส่งกำลังใจนะคะ ไปเยี่ยมลุงนะคะเราที่นครพนมนะคะ วันนี้นี่ก็เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านนะคะสรศรีนะคะพอผู้ใหญ่ก็ติดธุระนะคะ นี่ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็มาร่วมส่งกำลังใจไปเยี่ยมคุณลุงด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะคะใช่ไหมคะพี่เสือพี่แอน
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ นี่ใส่บาตรเมื่อเช้านะคะ นี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใส่บาตรเมื่อเช้าก่อนเดินทางนะคะ นี่ก็ไปใส่บาตรแล้วก็แม่แม่เขาฝันบอกว่ามีนางรำรำนะคะ รำอยู่แถวๆห้าแยกสรศรีนะคะ ตอนนี้ก็ว่าเอ้าเหรอคะเขาบอกว่าบ้านเราอาจจะมีโชคหรือว่ายังไงไม่ทราบนี่ก็ แปลไม่ถูกนางรำเยอะมากนะคะ ค่ะ
ในฝันนะ
ในฝัน
ใช่
ว่าฝันว่ามีนางรำไปรำตรงห้าแยกบ้านสรศรี
เออ
ใช่ค่ะนี่ก็เลย
รำจำนวนมาก
ใช่ค่ะพี่เสือ
อื
อืม
แม่เขาฝันนะคนที่ใส่บาตรกับพี่ทุกวันนะคะแม่ทองสุข
ม
แม่ทองสุข
นี่ก็
โอ้
ครับ
กับแม่อุทัยก็ฝันเหมือนกันก็เลยบอกว่าเขาก็เลย แปลนะคะแปลว่าแต่ว่าอันนี้ นี่ไม่กล้าพูดหรอกนะแปลเอาเลยนะคะกลัวไม่ถูก
อืม อืม
นางรำเยอะมากนะคะที่ห้าแยกก็ตรงที่นี่ใส่บาตรทุกวันแหละค่ะ
นางรำเยอะมาก อืม
เมื่อเช้านี้นี่ใส่บาตรแม่ก็เลย ให้นี่ไปแปลนะเผื่อจะมีโชคเขาบอกว่านี่ก็เลยบอกว่านี่จะไปเยี่ยมคุณลุงวันนี้
อืม
ก็เลยไปร่วมส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะเขาบอกว่าค่ะร่วมส่งกำลังใจไปเยี่ยมลุงด้วยแล้วก็
อืม
พระอาจารย์ที่นี่ใส่บาตรก็ฝาก
อืม
เยี่ยมลุงด้วย
อืม
แล้วก็ให้คณะเราเดินทางปลอดภัยค่ะประมาณ
อืม
อ่าเออเอา
นี้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรก
ถึงโรงเรียนแล้ว วันนี้พี่หมิวใส่ชุดพละ น้องน้ำมนต์ใส่ชุดนักเรียน